เรื่องเล่าคนดังฟังจากแฟน สนับสนุนโดย
รสชาติที่ลงตัวกับความหอมที่บี้ชอบ เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
มาถึงช่วงของเรื่องเล่าคนดังฟังจากแฟนนะครับ วันนี้เรามีแฟนเพลงของ
แฟนจากแฟน
อ๊อฟ ศุภณัฐนะครับเป็นแฟนเพลงที่แบบว่าเห็นมาแต่ไกลน่ารักมาก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ชมพู่นั่นเองครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ชมพู่
นะครับ
ค่ะ
เอ่อนักร้องคนนี้ผู้ชายคนนี้ เขามีเสน่ห์ยังไงที่ทำให้พี่ชมพู่ติดตาม กี่ปีแล้วเนี่ย กี่ปีแล้ว
อ่า จริงๆต้องบอกว่ารู้จักกันเนี่ยตั้งแต่ก่อนที่เขาจะจะประกวดด้วยซ้ำเพราะว่าน้องเขาเป็นเด็กชัยนาทนะคะ
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็อยู่เรียกว่าเหมือนกับเราทำงานที่นี่นานก็รู้จัก กับครอบครัวเขา เป็นการส่วนตัวนะคะ
ครับ
อืมประทับใจอ๊อฟ ศุภณัฐตรงไหนครับ
คือต้องบอกว่าเขาไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ความดังเนี่ยทำ ไม่ได้ทำอะไรให้เขาเนี่ยเปลี่ยนไปเลย
อืม
นิสัยเขาก็ยังมีสัมมาคารวะ แล้วก็รู้จักเป็นกันเองตลอดไม่เปลี่ยน
อืม
นะคะ ก็ตั้งแต่เด็กๆทักทายผู้ใหญ่ยังไง เดี๋ยวนี้ก็ยังทักทายเหมือนเดิมนะคะ
อืมอืม
ก็ไม่ลืมตัวด้วย
อืมแต่ว่าไอ้จุดที่เขาพลิกผันที่จากจากเด็กคนหนึ่งนะฮะที่ พี่ชมพู่มองว่าเออเขาน่ารักดีมีสัมมาคารวะแล้วเขาเริ่มต้นจากการประกวดแล้วก็ได้รับรางวัลต่างๆจนกระทั่งทุกวันนี้อ๊อฟ ศุภณัฐกลายเป็นต้องบอกว่าเป็นคนเป็นคนของประชาชน
ใช่ค่ะ ถ้าพูดง่ายๆ ถ้าจะบอกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ในดวงใจของคนชัยนาท
อ่าฮะ
ค่ะ เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าจังหวัดชัยนาทเนี่ย ถ้าถามว่าใครรู้จัก ถ้าบอกว่าน้องอ๊อฟ ศุภณัฐเขาจะบอกอ๋ออยู่ชัยนาทใช่ไหม
อ๋ออ๋อเลย
ใช่ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าทำงานเนี่ยบอกว่าจังหวัดชัยนาทอยู่ไหน เขาไม่รู้จัก
คือแบบ
คุณรู้ว่าคุณกลายเป็น นักประชาสัมพันธ์ประจำจังหวัดชัยนาทเป็นโลโก้ของจังหวัดชัยนาท
เออเป็นหนึ่งในโลโก้ฮะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
เนี่ยฮะ
เพราะว่าน้องเขาทำชื่อเสียงให้แล้วก็จังหวัดเราเกิดเพราะว่าน้องอ๊อฟเหมือนกัน
อืมอืม
ค่ะ ถ้าพูดถึงนักร้องซึ่งเป็น จุดที่ต่างจากคนอื่นก็ตรงที่ว่าเป็นนักร้องวัยรุ่นที่ อนุรักษ์ วัฒนธรรมไทยๆสำเนียงแบบไทยๆก็น้องเขาเป็นจุดเด่นที่ทำให้เราพูดได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ
อืม อืม
แล้วถามว่าชอบลิเกไหมน้องเขาก็ร้องได้
อืม
ทำได้ทำให้รู้สึกว่าไม่ได้ทิ้งของไทยๆของเราเลย
ล่าสุดกับพี่ชมพู่ครับอัลบั้มชุดล่าสุดของอ๊อฟตอนนี้มีเรียบร้อยแล้ว
ก็จะบอกว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์ค่ะว่ามี น้องๆที่สำนักงานฝากมาว่ายังจำได้ไหมเคยทำอะไรไว้ให้ แล้วก็ มี อะไรที่มาเซอร์ไพรส์นิดหน่อย
เอ้ยเอ้ยอ๊อฟอ๊อฟอย่างนี้อันนี้อันนี้น่าน่าน่าสนุกน่าสนุกแล้วพี่ชมพู่นะครับพูดแบบนี้ผมอยากรู้แล้วครับ
อารมณ์เซอร์ไพรส์
ขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อะไรคือเซอร์ไพรส์ฮะ
ค่ะ ก็จะต้องบอกว่าตั้งแต่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยน้องเขามีการ์ดที่จะบอกทุกวาระทุกเทศกาลนะคะว่า
ออฟออฟออฟ
เขาทำอะไรที่ไหนยังไงบ้าง
ครับครับ
ค่ะ ซึ่งไม่เคยลืมเลยทั้งสำนักงานก็จะค่อนข้างจะส่งมาให้ตลอด นะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ถ้าถ้าการ์ดเอ่อปีใหม่ย้อนหลังเกินสามปีนี่ถือว่าไม่ธรรมดาฮะ
เออ
นี่ปีสี่เก้าครับ
ปีสี่เก้าครับคุณผู้ชมฮะอยากให้ดู นะฮะ อ๊อฟส่งมาสวัสดีปีใหม่ให้กับ
อ่า
ให้ให้กับพี่ๆ
ใช่ค่ะทั้งสำนักงาน
ไม่ใช่พี่คนเดียว
ใช่ค่ะทั้งสำนักงานค่ะ
ทั้ง สำนักงาน
พี่พี่อยู่ที่สำนักงาน
สำนักงานประกันสังคมจังหวัดชัยนาทค่ะ
ครับครับ
อืม
ซึ่งซึ่งบอกว่าเป็นเสียงโหวตเล็กๆเป็นกำลังใจเล็กๆแต่ว่า สิ่งที่น้องเขาตอบแทนมาให้ก็เป็นความภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจอะค่ะ
ฮะ ครับครับโอ้
เราก็จะต้องบอกว่าตลับเทปที่เอามาให้วันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ในสำนักงานก็เริ่มฟังกันแล้วก็บอกว่าเพลงไหนที่มันซึ้งกินใจเนี่ยผู้ใหญ่อย่างเราก็ชอบ
ครับครับ
ใช่ไหม
น้องเด็กๆเพลงไหนที่สนุกสนุกเขาก็บอกว่าเพลงมันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับครับผมตายแล้วไม่น่ารักขนาดนี้เนี่ยนะทำให้
เออ สวัสดีปีใหม่
แล้วคนเขาจะไม่รักอ๊อฟได้ไง ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วน้องเขาเขาทำเองอะค่ะคือไม่ได้ไปซื้ออะไรมามากมายทำให้รู้สึกว่ามันเป็นของที่แทนใจ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะฮะแบบว่า
อะค่ะ ใช่ค่ะ
เออมันก็
<laughs> เออพูดน่ารักดี
คิดคิดคิดกลอนแบบว่ามันก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อยคล้องกันเท่าไหร่อ่ะ
เออ
บางทีบางทีแต่งเอ่ออาจจะคล้องบ้างไม่คล้องบ้างอะไรก็แต่ก็คือเราก็ทำด้วยใจ
อืม
อ่า
พี่ชมพู่เอ่อผมได้ข่าวว่าทางทางสำนักงานที่พี่ชมพู่ทำงานอยู่เนี่ยเขาเขาฝากให้พี่ชมพู่มาทำอะไรอย่างหนึ่ง
ค่ะ อ๋อเขาต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ย วันนี้อยากจะมาแต่ว่าบังเอิญว่าติดภารกิจของราชการเขาก็เลยว่าคือส่งตัวแทนมาบอกว่าวันนี้ขอได้ไหม
อืม ครับ ครับ อืม
ขอสักครั้งหนึ่งที่จะได้รอยกอดรอยยิ้มแล้วก็
อืม
ฝากหอมมาด้วยอะค่ะ
อ๋อรอยยิ้มครับ
อืมอ่ะยิ้มอ่ะรอยกอดครับรอยกอดครับกอดครับกอดครับ
คือจะอยากกอด
รอยกอด
อ๊อฟครับอ๊อฟต้องทำนะครับ
อันนี้กอดไว้ตั้ง
อ๋อรอยกอดรอยกอด
รอยกอดครับ
ใช่ค่ะ
เหลืออีกรอยครับรอยจูบครับอ๊อฟครับ
รอยจูบ
คำว่ารักมันก่อเหตุคำเดียวที่ก่อเหตุมันเลยเป็นเหตุห่างเธอไม่ได้คนดี
โอ้น่ารักมากน่ารักน่ารักน่ารัก พอใจไหมฮะ
ค่ะแล้วก็ฝากบอกว่าจังหวัดชัยนาทเรานะคะต้องบอกว่ามีความภาคภูมิใจกับน้องเขามากแล้วก็การติดตามผลงานเนี่ยก็จะมีตลอดไปแล้วก็
ครับ
ขอให้น้องเขาทำตัวแบบนี้น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะก็จะเป็นขวัญใจของชาวชัยนาทตลอดไปด้วยค่ะ
ครับผมเอาละครับพี่ชมพู่ครับเราจะมาร่วมสนุกกันหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ไหนๆก็แบบว่าได้ทั้งรอยยิ้มรอยกอดรอยจูบของอ๊อฟไปแล้วนะครับผมมีของรางวัลนะครับจากทางรายการนะครับที่จะมาร่วมสนุกกับพี่ชมพู่ด้วยครับในช่วงของแฟนคลับรับโชคครับ
ค่ะ
แฟนคลับรับโชคสนับสนุนโดยซอฟเฟลสเปรย์และโลชั่นทากันยุง กลิ่นหอมที่คนรักยุงเกลียด
มาถึงช่วงของแฟนคลับรับโชคในวันนี้นะฮะพี่ชมพู่ครับนะฮะเราเรามีแผ่นป้ายให้เลือกอยู่สองแผ่นป้ายด้วยกันนะครับนะฮะก็คือเรื่องเล่าคนดังหนึ่งอ่าออฟถือไปแล้วก็เรื่องเล่าคนดังสองนะครับนะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่ชมพู่จะเลือก
ครับ อ่าออฟถือหนึ่ง
แผ่นป้ายไหนครับหนึ่งหรือสองครับ
เอ๊ะ เลขหนึ่งก็สวยนะ
เลขสองก็ดีนะฮะ
ดูจากหน้าตาแล้วกันฮะ
หล่อเท่าๆกันขอเบอร์สองดีกว่า
ใครน่ารักกว่ากัน โอ้ยก็ไม่เลือกผมอ่ะ
อ๊อฟมันก็ต้องมีบ้างแหละมันก็ต้องมีบ้างแหละอ๊อฟอืมเดี๋ยวลองดูแล้วกันอ่ะงั้นเดี๋ยวเก็บแผ่นป้ายนี้ไป
<laughs> ครับ จ้า อ่าฮะ
นะหนึ่งวางไว้ไม่เลือก
อ่าให้ให้พี่ชมพู่เป็นคนเปิดกับอ่าแล้วเอ้ยเอาเป็นคนดึงดีกว่านะฮะ
เป็นคนเปิดแล้วกันนะครับอ่านะครับอ่า อ่ะเอาเอาเป็นคนถึงอ่ะ
จะได้ลุ้น
เรื่องเล่าคนดังสองครับถ้ารูปนี้ออกเป็นรูปของอ๊อฟ ศุภณัฐได้รับของรางวัลไปนะฮะ
ค่ะ
ขอให้เป็นครับ
เออ
ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม
บางทีอาจจะหลอกก็ได้นะดู
เออ
ใช่
ตัวหนังสือแล้ว
ใช่สิใช่
หนึ่งสอง
ซ้ำเย้
อ้า
ใช่เลยครับ
ว
นั่นก็คือรูปของอ๊อฟ Supanat นั่นเองนะครับก็
แท้ของแท้
<laughs> นะฮะพี่ชมพู่ก็จะได้รับของรางวัลนะครับนั่นก็จะเป็นเสื้อนะครับจากแฟนทีวีนะครับนะฮะ
พร้อมลายเซ็นพร้อมลายเซ็น
พร้อมลายเซ็น
ครับ
แล้วก็ยังมี
มามา
มีแล้วแต่ให้อีกแต่ว่ามันต้องพิเศษกว่านั้นเดี๋ยวมีเซ็นให้ด้วย
อืม
อ่าใช่ไหม ส่งมอบเลยครับ
อ่าซีดีนะครับ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ชมพู่แล้วก็เสื้อนะครับนะฮะ
นี่เสื้อครับผม เสื้อจากแฟนทีวีครับหาไม่ได้ที่ไหนแล้ว
จากแฟนทีวีนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราเขาทำออกมาไม่ได้เอาไว้ขายฮะเอาไว้แจก แจกคนพิเศษคนสำคัญเท่านั้น ครับ
ถึงใส่ไม่ได้ก็จะเก็บไว้ช่วยชีวิตเลยล่ะค่ะ
<laughs> น่ารักมากนะฮะวันนี้ขอบคุณแม่
อ่า
พี่ชมพู่ที่อย่างน้อยก็คือสละเวลามาพูดคุยกับผมแล้วก็ทำให้รู้ว่าความผูกพันระหว่างสองคนนี้มีมากขนาดไหนนะครับนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะครับผมวันนี้เวลาของรายการก็ใกล้จะหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับ นิดหนึ่งฮะใครที่มีรูปถ่ายอย่างเช่นเนี่ยพี่ชมพู่ถ่ายรูปกับอ๊อฟ ศุภณัฐบางคนเก็บไว้ดูคนเดียวแม่เสียดายแย่ถ้าคุณมีรูปถ่ายคู่กับศิลปินครับอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวครับส่งมาในรายการของเราส่งมาตามที่อยู่ที่ข้างล่างเนี่ยนะฮะนะฮะเพราะว่าเราจะรวบรวมรูปทั้งหมดแล้วก็รูปไหนถูกใจทีมงานก็รับของรางวัลมีของรางวัลพิเศษที่จะมอบให้และเราก็จะทำกิจกรรมโดยเอารูปที่คุณถ่ายกับศิลปินเนี่ยอาจจะมีเอามาโชว์จัดเป็นนิทรรศการอะไรก็ตามทีส่งมาครับถ้าคุณมีรูปถ่ายคู่กับศิลปินด้วยครับ
ครับ อืม แล้ว อ๋อ อ๋อ ครับครับครับ ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับ คงต้องลาไปก่อนอ๊อฟ
อ่าครับผม
นะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับเจอกันใหม่นะฮะคราวหน้าครับขอบคุณเขาช่องรสแท้กาแฟไทยครับและซอฟเฟลสเปรย์และโลชั่นทากันยุงกลิ่นหอมที่คนรักยุงเกลียดเจอกันใหม่กับรายการเรื่องเล่าคนดังผมอ๊อฟแล้วก็พี่ชมพู่ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับพี่ชมพู่ สวัสดีครับ